ไปหาของกินในลาด ฝนกี่ตกกันนู้นฝนขึ้น
แว้นไปแว้นแว้น
ตัดได้เหรอ
ที่เขาเลือกทหารอ่ะ
นั่นนะ สามห้า สามห้า
สี่ ห้า
เอานี้เอาซ่องจ้ะ
สี่สิบห้า
สิบห้า
ห้าสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่กองกี่บาท เอากลองนึงจ้ะ อันนี้ก็ได้ สแกนได้ไหม มีนมอะไรไม่รู้นมเกี๊ยบไก่ย่างข้าวเหนียว ไก่ทอด กินไก่ย่างสัก โอ้ดิ โอ้ ใครก็กินมั่ง